ไม่น่ารัก
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยมันตามได้ มันตาม เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแกมันมีคีย์หนึ่งอยู่เป็น
เฮ้ย อยู่ไหนแป๊บนึงกำลังไปหาผีแม่งดัก
อยู่หน้าประตู
โอ้ยผีโกงไอผีขี้โกง
กูได้บูสปินแล้วก็รอดแล้วเว้ยเดี๋ยวไปพร้อมกัน
มา มาแล้วมาแล้ว
ไป
ไอผีขี้โกง
ประตูสีเขียวนั่น
เปิดเลยเชิญเปิด โอ้ยยังมีทางอีกโอ้ย
เออ
กำลังโหลด
ชิบหายละโอ้ย
อี พี สามใช่ไหม โอ้ยยังไม่หมด F
นี่น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วแหละฉันว่า
ฉันก็ว่างั้น
เดี๋ยวแกเอานี่ประวัติเดี๋ยวต่อ part ใช่ไหมแล้วแกก็เอาตัดไปลงเว้ยแบบ ตอนที่หนึ่งอะไรวะมันจะมี part หนึ่ง part สองใช่ไหมแกก็ตัด part หนึ่งลง อี พี หนึ่งในช่องแกอะไรเงี้ย
เออ
ก็มีมันมีสาม part ใช่ไหมแกก็ลง อี พี สาม อี พี อะไรเงี้ยเออ
เออก็น่าคิดเหมือนกันจะได้มีคอนเทนต์ลง
นี่ทำไมหมู่บ้านนี้มันคุ้นๆวะ
มันหมู่บ้านที่เราเคยมา
แต่ว่ามันดูเก่าขึ้นเลยเลย
มันดูมันดูโอ๊บมันดูเก่าเมื่อกี้กดไลไลนะ มาแกเอ้ย แก
อะ
เขาวงกตว่ะแก
ทำไมไฟกูไม่ทำงานวะแกโอเค เราอยู่ไหนอะ
แก เราน่าจะมาตรง ไหนวะ เอาอยู่ไหนอะมันไม่บอก
แกเราตรงไปใช่ไหม เราตรงไปแล้วเราอะเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย นี่หรือว่าเราไปทางซ้ายดีวะทางซ้าย
เรามาทางนี้เรามาทาง
เนี่ยเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอะเลี้ยวซ้ายแล้วมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้แล้วก็ตรงไปข้างบนแล้วทีเนี้ยก็เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปข้างบนแล้วตรงนั้นจะมี exit เยี่ยไปดูเราก็ได้
นี่เสียงรองเท้าไหม
อ้าวทำไมไม่เห็นมีทางเลี้ยวเลยวะ
ตรงนี้เป็นทางตันตรงนี้เป็นทางตันแสดงว่าเรามาข้างบน
เสียงเราเองปะ
เนี่ยเรามาตรงนี้ เรามาข้างบน
เหรอ
เออ
แต่มันเขียนว่า exit อยู่ตรงนั้นนะ
ไม่เรามาข้างบนเพราะไม่งั้นไอ้ทางไอ้ทางนี้ก็ต้องเป็น ไม่งั้นไอ้ทางนี้ก็ต้องเป็นทางไปต่อแต่นี่มันเป็นทางตันละ เรานั่ง
แล้วต้องไปทางไหนวะแก
อาจจะต้องลงไปเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเพราะมันก็มีให้มันมีทางอ้อมกัน แต่ว่าเลี้ยวมาทางเนี้ยมาทางเนี้ยมัน
ลงมาเดินในทางขวาลงมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เคฉันว่าฉันน่าจะไปได้อยู่เออไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันไหม ไปพร้อมกันมา แต่
แต่ทำไมมันมืดจังเลยวะ
เออ ต้องไปที่การ์เด้น
งั้นเดี๋ยวอย่างแรกเราก็
งั้นเราก็ต้องไป
อันนี้เราเดิน
เลี้ยว
นี่ไงเราไปที่ garden ใช่ไหมเราเดินมาตรงนี้แล้วเราก็เลี้ยวไปทางนู้น
วะเดี๋ยวใช่เหรอมันต้องกลับมันกลับหัวไม่ใช่เหรอ
เออว่ะอันนี้น่าจะเป็นทางไปต่อ garden อยู่ไหนวะ
น่าจะทางนี้ทางนี้ทางนี้
garden garden
มันกลับหัว เขาได้ยินเสียงส้นสูง
แล้วทำไมมันต้อง
เมื่อกี้เนี้ย ตอนที่เราดูแผนที่อะได้ยินเสียงต้นส้นสูง
กูไม่ได้ยินนะ
ปิดเสียงเกมอยู่ไง
เอ๊ะนี่เราไปไหนเนี่ย
เขาฟังเสียงอยู่เนี่ย เพราะเสียงส้นสูงมันเป็นของ player วะ
จะไปรู้ไหม
เก่งแกต
น่าจะใช่แหละ เราไปทางไหนวะเราต้องไปทางไหนกูลืมแล้ว
ตรงไปเรื่อยๆ
ใครทูอยู่ไหนเนี่ย
เดินวนเอ้ยอยู่หน้า
นี่เราหลงไหนนะเนี่ยแก
เฮ้ย
เอ๊ะ ฮะ
ทางไหนวะ
เรากลับมาทางเดิมปะเนี่ยเออจริง
เออเหมือนน่าจะกลับมาทางเดิม
ไปดูแผน ไปดูแผนที่ใหม่ดีกว่า
เดี๋ยว ได้เสียงไหมแก ได้ยินเสียงส้นสูงแล้วอะ มาฝั่งนี้ ฝั่งนู้นคือเดินกลับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โหโคตรเร็วเลย speed fast เป็ด fast เป็ด fast เป็ดเฮ้ย เมื่อกี้ผีโคตรเร็ว่เลย
ไม นะท่านผู้ชม
บอกแล้วมีผี โคตรเร็วเลยอ่ะ
Search for exit เราต้องตามหา exit ก็คือตรงนั้นนะ exit แล้วมันบอกว่าให้เราตามหา butterfly อ่ะ
ก็แสดงว่า exit ของเราก็มันก็น่าจะต้องการ
อุ๊ยไม่เราต้องตามหาบ้านใช่ไหมแล้วเราก็ต้องหาย
เฮ้ยอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
เขาบอกว่าให้เราอะตามหา exit ใช่ไหมแล้วก็ในเวลาเดียวกันอะ ให้เราอะตามหาเราเราต้องไปตรงนั้น ให้เราอะตามหาบ้านที่ปลอดภัยแล้วก็ แอบเว้ย
แอบทำไมวะ
น่าจะเป็น garden นะแก บ้านนี้เขาพูดถึงน่าจะเป็น garden
เออน่าจะการ์เด้นแหละ แกอยู่ไหน
เดินตรงมาเนี่ย
หลง
กูก็หลง ฉันเดินกลับมาตรงจุดเกิดแล้วแกอยู่ไหน
เดินอยู่ตรงไหนไม่รู้
ชิบหายแล้วไง
เฮ้ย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 ผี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 
อะไร อ้า ทำไมกูไม่ค่อยตกใจกับ jump scare แล้ววะเนี่ย
เฮ้ย ชิบหายแล้วแก ผิด
ทำไมมันแปลกๆวะ
เฮ้ยมาถูกมาถูกอะ
มันไม่เหมือน
ตรงนี้ตรงนี้ ทีนี้ก็เลี้ยวไป แล้วก็ตีโค้ง
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้แกเอ้ยไปทางนั้นเปล่า
ไม่รู้อ่ะมันจะเป็นทางวน
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็อยู่มาตรงทางออกเฉยโดยที่ไม่ได้นัดหมาย แล้วมัน
นี่ไงเราก็แอบในนี้เปล่าตามเนื้อเรื่องอ่ะ
เออมั้ง จะบอกว่ามันน่าจะต้องมี checkpoint ตรงนี้ ถ้ามันมี checkpoint ตรงนี้แสดงว่าผีมันต้องเดินเร็วมากถึงขนาดที่ว่าผู้พัฒนาต้อง เพิ่ม checkpoint ใหม่อันนึงหรือถ้าเกิดไม่มีแสดงว่าเราอาจคิดเราอาจคิดไปเอง
เรามาที่ไหนวะแก
น่าจะมาตรงทางออกมั้ง ผีปะวะ อ๋ออากาศ ฝุ่น แก ซ่อนก่อนซ่อนก่อนผี เสียงส้นสูง เฮ้ย
ปิดประตู
เฮ้ยมันเข้ามาไม่ได้ตัวมันสูงเกิน ผีมันเข้าไม่ได้อยู่ละถึงแม้จะเปิดหรือปิดประตู นี่ปะ มั่วมั่วมั่วกัน
เปิดถูก
เฮ้ย
เจอบ้านอีกแล้วว่าเปิดประตูไว้
เออน่าจะซ่อนตามบ้านค่อยๆไปตามบ้านเออเขาว่างั้น ผีมันเดินเร็วเอ้ย ไม่ต้องปิดนะ
ได้ยินเสียงแวบๆว่ะ มามันมา
คือมันให้หลบตามบ้านค่อยๆไปตามบ้านคล้ายๆ Home Sweet Home เลยที่ต้องแบบคอยหลบตามชั้นหนังสือค่อยๆไป ถ้าเกิดรีบร้อนเดี๋ยวก็จะโดนผีปักคอ เฮ้ย
คือผีมันอยู่ตรงเอ๊ะอะไร ชูชูแกนำไปดิตรงไป
เสียงส้นสูงเสียงส้นสูง อย่าเพิ่งไปเสียงส้นส้นสูงอย่าเพิ่งไป
มันไม่มา
มันไปทางนั้น
กูได้ยินเสียงแล้ว
มันไปทางนี้ เรารอให้มันเลี้ยวมาตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยไปทางนั้น
ลองสำรวจดู
อย่าเพิ่งไป รอส้นสูงให้มันกลับให้มันไปเลี้ยวอีกฝั่งไหมแล้วเราค่อยไปต่อ
ใช่ใช่ใช่
รออีกที เฮ้ยมันเสียงส้นสูง
มันมาอีกแล้ว มันไปแล้วปะ
ยังนะเขาไม่เห็นตัวมัน แค่เดินวนมาแถวนี้เฉย เดินมาใกล้ๆ
อืม
มันมี checkpoint เปล่าวะ เฮ้ย
หาบ้านหาบ้านหาบ้าน
หลบก่อนหลบก่อนแกหลบก่อน แก
อืม
อุ้ย พอดี มันไปทางนั้นอ่ะแก
ทางไหนทางนั้นเหรอ
ไม่ใช่ทางนี้
พี่ผมเพิ่งเสร็จครับ
มันไปทางนี้
ฮัลโหล
อือหือแม่งเอ้ย
ฮัลโหลครับพี่
อยากจบคลิปมากคือโคตรเสียวเลยอะ
ฮัลโหล
เออได้ยินโคตรเสียวเลยไทยยังไม่อยากเล่นแล้ว
เนี่ยเล่นภาคสองอยู่เนี่ยถึงตอนสามแล้วไม่ทันแล้ว
อะไรอ่ะโอ้โหอะไรครับพี่
เฮ้ย
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เฮ้ยเลี้ยว แล้วไปไหมแกไปไหม
พี่ไม่รอผมเลยอ่ะ
โอ้โหถ้ารอแม่งเป็นสามชั่วโมงมันไปทำอะไรฮะ
ผมเล่นอาวีอยู่
แล้วมึงเล่น อาร์ วี สามชั่วโมงฮะ
ใช่เกมมันตึง
เกมนี้ก็ตึงเหมือนกันแหละไออลิส แม่ง จากเกมนีพีธรรมดาตอนนี้ต้องค่อยๆหลบที่บ้านแล้วก็คอยค่อยๆวิ่งโคตรเสียวเลย
ฉันว่ามันไปแล้วล่ะแกไปกันเถอะ
โอ้
เออ ต้นสูง
ไปด้านไหนกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
ต้นสูง ลบเร็วเฮ้ยเอ้ยเอาเอา เกินไหนแก
มึงกูว่าเราได้เวลาปิดคลิปแล้วล่ะอีสัตว์
เกินไหนแก
เกิดที่เดิมเลยสิ
ไม่รอ
โอ้
อยู่ตรงแมปอะ
โอเคนะคะผมก็ขอจบคลิปไว้ก่อนโคตรโคตรเสียวเลย chapter นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะผมถ้าเกิดเรามีสมาชิกเพิ่มมาอีกก็เดี๋ยวกลับมาเล่นแน่นอนนะคะผมสำหรับวันนี้ก็ BlueDiamond KO ก็ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
แล้วก็นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม bye พิว
บาย
เย้
ซิวเจดี